ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็พบกับผม ในรายการ Ruki chang เช่นเดิมนะคะเพิ่มเติมคือวันนี้จะมาประกาศว่า100 sub แล้วโว้ย ซึ่งตอนนี้ผมก็ จัดกิจกรรมเป็นทางการนะครับ ติดตามได้ที่เพจ Ruki chang นะคะ RUKICHANG เดี๋ยวติด เดี๋ยววางเพจไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะโอเค ก็ขอขอบคุณทุกแรงบันดาลใจนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมถึง100 sub นะคะไม่น่าเชื่อเลยจะถึงวันนี้ขอขอบคุณจริงๆค่ะขอกราบงานสัก 5,000 ที ก็ทุกคนอาจจะเห็นหน้าผมแล้วในคลิปที่แล้วซึ่ง สัก200 sub เนี่ยผมจะลบคลิปนั้นออกเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอไอ้พวกคนมาติดตามใหม่ๆเนี่ย จะไม่ให้มันเห็นหน้า <laughs> นั่นแหละครับ ซึ่งถามว่าทำไมผมต้องใส่หน้าหนุมานอย่างนี้นะคะก็ ด้วยความที่ว่าเห็นครึ่งหน้าแล้วเนาะแต่ไม่อยากให้เห็นข้างล่างก็หลอกก่อนนะคะเราต้องเก็บเป็นความลับนอกจากเพื่อนผมที่รู้อยู่แล้วฮะ ไม่น่าเชื่อเลย <laughs> โอเคทั้งหมดมีแค่นี้นะไปแล้วนะปรุยรักนาน100 คน
หาเรื่องดี ไปเปิด Google มาหาเรื่องกัน
ขึ้นไปได้